สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนาย Kaito GH เกมเฮอร์เดอร์นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Silent Hill 4 The Room นะครับ เรามาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคคราวที่แล้วที่เราเจอเอลลี่แล้ว เอลลีนนะครับ ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับว่า เลือดเราไม่ได้เพิ่มนะครับ จริงๆ เลือดเราไม่ได้เพิ่มเลย นะครับ อัน ชิปหายเลยไงครับ ดีนะที่ ยังเก็บไว้อยู่นะครับ เราเอา first aid kit มาด้วยนะครับ ไป นะ โอเค ตรงนี้มี กระดาษโน้ตนะครับ ไหน มันนานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันออกไปจากห้องนี้ ฉันก็บอกไม่ได้หรอก อาจจะเป็นเดือน เอ้ย อาจจะเป็นวันหรือเป็นชั่วโมง แต่ว่าในตอนนี้พวกนั้นพบศพของหมายเลข 14 21 แล้ว ศพนะครับ ศพคนที่ 24 ของ 21 คนของวอเตอร์ซัลลิแวนนะครับ รู้สึกว่าฉันอาจจะสูญเสียความจำไปก็ได้ ไม่ยอมเขียนบอกว่าวันไหนนะครับ ไป วันต่อมานะครับ โอเค วอเตอร์ซัลลิแวนที่คือวอเตอร์ซัลลิแวนเนี่ยฆ่าตัวตายนะครับ อยู่ในคุกของเขาโดยการกลืนช้อนเข้าไปทำให้ติดคอตายนะครับ ศพของเขาเนี่ยก็ถูกฝัง หรืออาจจะถูกเผาถูกฝังอะไรนะครับ ที่บ้านเกิด นอกบ้านเกิด Silent Hill นะครับ In Unmarked Grave อันนี้ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เล่าประวัติว่าเนี่ยเขาฆ่าคนไปนะครับ แค่ 10 คนเท่านั้น ก่อนที่เขาจะตายนะครับ จาก 21 คน แต่ว่า 3 ปีต่อมาก็มีคน เจอศพนะครับ ที่มีหมายเลข 12 21 และ6เป็น 6 เดือนก่อนหน้านี้ หรืออีกทางนึงก็คือแบบว่าคนที่ถูกฆ่าเนี่ยจากครึ่งปีเนี่ย มันเหมือนกับเหตุการณ์ของวอลเตอร์ซัลลิแวน นะครับ ก็บางคนนะจะมีอะไร เหตุการณ์แบบวอลเตอร์ซัลลิแวนมันเป็นแบบนี้เลยครับ แต่ว่า นะครับเหยื่อทั้ง 10 เนี่ยที่ถูกฆ่าไปนะครับมันไม่มีหัวใจแบบหัวใจถูกตัดออกไป แต่ว่าคนที่ 12 21 เนี่ยยังมีหัวใจอยู่ ตำรวจก็คิดว่าเป็นแบบพวกลอกเลียนแบบฆาตกรรมนะครับประมาณนี้นะครับ จนเหยื่อรายที่ 13 แล้ว ก็ตำรวจก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่า จับผู้ต้องสงสัยได้นะครับ ตอนนี้ฉันคงทำงานแบบเครียดๆนะครับไฟโทซิส very few คือมีไม่กี่คนนะครับที่รู้รายละเอียดที่แท้จริงของ อาชญากรรมนี้นะครับMO นี่คืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นแค่พวก copy ของ ที่เลียนแบบ Walter Sulivan ก็ได้ อย่างแรกเลยคือจะต้องไปที่เมือง Silent Hill ไปที่หลุมศพข้างๆทะเลสาบที่สวยงามนะครับ Maybe I find ที่ฉันอาจจะหาคำตอบที่เจอก็ได้นะครับ วันที่ 11 June แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ มาอ่านกัน The water อ๋อ the weather อากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ดูเหมือนจะมีพายุตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ดูเหมือนจะพูดเรื่องของเขาอะแบบเล็กๆน้อยๆนะ เป็นการบ่นนะครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องจริงๆ คือแบบว่า ก็ยังตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกลุ่ม เหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับบางทีอาจจะเป็น ถ้าเกิดเป็นแค่เหตุการณ์ลอกเลียนแบบจริงๆ ก็แบบ ทำไมมันรู้สึกคุ้นเคยอย่างนี้นะครับแต่ฉันก็รู้สึกผิดแต่มันก็ผิดฉันควรจะไปเร็วกว่านี้ นะครับอันนี้ไม่รู้ครับแปลไม่ออก พายุวันนี้อ้าวเขียนเหมือนเดิมนะครับบอกว่าแต่ยังไงก็ตาม ฉันเจอหลุมศพของวอเตอร์ซัลลิแวนแล้วตรงนี้ไดอารี่นี่เสียหายมากครับไม่สามารถอ่านได้นะครับ เขาบอกว่าเขาช็อกมากไม่มีใครอยู่ในหลุมศพ แล้วก็บนแท่นหินบนหลุมศพเนี่ยเขียนว่า 11/21 นะครับ วันที่ 14 มิถุนาโอเคครับ แล้วก็เราต้อง ไม่ เก็บไปเดี๋ยวนะ โอเค สิ่งต่อไปนะที่เราจะเอาไปด้วยเนี่ยก็คือ ปืนนะครับนี่กูอยู่ออโดจะหยิบปืนได้ไงวะ ต้องใช้ปืนเลยนะครับซึ่งกระสุนปืนพกของเราหมด นะครับไป เมื่อกี้เล่นมาแล้วแล้วตายเพราะว่าเลือดมีน้อยมาก โอเคครับเลือดเราไม่เพิ่มแล้วนะครับเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้ใช้ที่เพิ่มเลือดเหมือนเดิมแล้ว เป็นสิ่งที่ระยำที่สุดครับไปกลับไปหาเอลลี่กันดีกว่าเอลลินนะครับเอลลินไม่สามารถตามเรามาได้นะครับเป็นเพราะว่าเธอมองไม่เห็นรูนี้นั่นเองมาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า นั่งอยู่นั่นทางซ้ายมือก็คือเท้าของเอลลีนนั่นเองนะครับ เอาเวลาเฮนรี่เดินทางมาเป็นงี้เหรอวะ
Henry.
เฮนรี่ เดินทางมาทีไรนั่งตลอดเลย
Oh.
บางทีก็นอนมาด้วย
Have you been here the whole time?
อ้าวเธออยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอเนี่ย
Yeah?
ใช่
And I didn't see any hole either.
ฉันไม่เห็นรูอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
You just
นายแค่ หายตัว ไปเฉยๆอ่ะ
disappeared all of a sudden.
อยู่ก็หายไป
I can't stay here by myself.
เลย ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวไม่ได้หรอก
I'm cursed.
กลัว เนี่ย
I know it.
ฉัน รู้
What am I gonna do?
แล้วฉันควรจะทำอะไรเดี๋ย
I might know a way to save you.
ฉันน่าจะรู้
Do you know about someone named Joseph?
วิธีที่ช่วยเธอได้นะ รู้จักใครที่ชื่อโจเซฟบ้างไหม
Yeah?
อ่าฮะรู้เขาเป็นคนที่
He was the guy who lived in
อยู่ในห้อง
apartment.
ก่อนนายไง ห้อง302นะครับห้องที่เราอยู่ คิดว่าเขาเป็นนักเดินทางหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
He was a journalist. He disappeared about
เขา หายไป
6 months before you moved in.
6 เดือนก่อนที่นายจะย้ายเข้ามานะ
But toward the end,
ครับ อันนี้คืออะไรวะ
acting really
แต่ก่อนที่จะ จบเรื่องนี้เนี่ยเขามีท่าทางกังวลมากๆเลย
Yeah.
ใช่
He was doing an investigation about a religious cult and a man named Walter Sullivan.
เขา กำลังทำอะไรสิ่งที่น่าสนใจ ตามหาผู้ชายที่ชื่อวอเตอร์ซัลลิแวน
This letter from him.
ฉันได้จดหมายจากเขาด้วยแหละ
He told me to go down,
เขาบอกให้ฉันลง ไปข้างล่าง
down into the deepest part of it,
ลงไปใน ส่วนลึกจิตใจ
and to look for the ultimate truth.
ของวอเตอร์ซัลลิแวน แล้วฉันได้เจอกับ ความจริงที่แท้จริง
Let's do that. There must be something down there.
ไปกันเถอะมันจะต้องมีอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆ
Okay.
ก็ได้
I'll do it.
ฉันจะทำ
You're the only chance I've got.
ก็ได้ นายเป็นโอกาสเดียวของฉันแล้ว
I'll stick with you.
ฉันจะอยู่กับนายเอง เชดพูดอย่างนี้นี่ ได้เลยครับ ก่อนอื่นนี่ หยิบลูกโม่ก่อนเลย รอหนึ่งทีครับ เชดถือลูกโม่ วิ่งวิ่งมากไม่ได้ด้วยเอลลีนแม่ง อ๋อเดินมาครับ คือเขาบอกมาว่าถ้าเอลลีนตายเนี่ยก็ส่งผลต่อตอนจบด้วยนะครับ เป็นกังวลมากเลยผมก็เลยจำเป็นต้องสละลูกโม่มาแล้ว นี่ไง นั่นไงมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหล่วงอ่ะล่วงเลย กระทืบครับ โอ้ไถอ่ะ อ้าวตะกี้กระทืบโดนเอ้ย ลุกทำไมล่ะฮะ นั่นนะครับดูหลอดเลือดทางซ้ายมือเราได้เลยนะครับ ว่าเลือดไม่ได้เพิ่มจากตอนนั้นเลยนะครับ ตายยังวะ มันเอ้ยห้องมีสัญลักษณ์ด้วย สัญลักษณ์เนี่ยที่ปรากฏขึ้นตะกี้เฮ้ยที่ไหนวะ มัน เฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นผู้หญิงเลย ใช่ปะวะ เดินรอเอลินหน่อยก็ดีโหยหมอกหนามากครับ นี่ไงที่เขาบอกว่าให้ลงไปส่วนลึกที่สุดนะครับ เดินเร็วหน่อยเอลิน ไม่รอก็ไม่ได้ด้วยนะ ที่ไหนครับเนี่ย โหแม่ง เริ่มหลอนนิดๆเลยครับ จุดจุดจุด เฮ้ยเจอบันไดแล้วเว้ย อันนี้เราเดินบันไดเวียนมาตั้งนานเนี่ย บันไดนี้จะนำพาไปอะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อกลับบ้านเหรอ ไม่กลับเดี๋ยวครับไป
Is this place?
นี่ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย What is this place คือแบบประมาณว่าแบบมันที่อะไรกันนะครับประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้เว้ยกูก็มาพร้อมกับมึงไง แต่จากคำใบ้นะครับก็คือแบบนี่คือส่วนที่ ลึกลงไปในจิตใจของวอเตอร์ซัลลิแวนนะครับ แม่งหมอกหนาทึบมากครับถ้าเป็นภาค2คือ
My leg.
ขาฉันปวดขาเหรอ ไม่มีอะไรเลย ต้องหาอะไรมารักษาเธอ อะไรอ่ะ ต้องใช้อะไรครับ เฮ้ย เอ้ามึงก็อย่าวิ่งดิขาเจ็บไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรรักษาให้เลยเนี่ยประตูตรงนี้ เฮ้ย นี่อะไรอะแผนที่เหรอ อ๋อเทียน ไอคราวที่แล้วกูก็ นะ นี่คือ อ๋ออันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดได้เอา unlock นะไป อุ้ยโอ้ตกใจ เห็นนะ อุ้ยไม่ได้มีตัวเดียว ผมมีขวาน
Joseph is still alive.
ฉันคิดว่าโจเซฟอาจจะยังอยู่ก็ได้ยังอยู่เหรอ มองยังไงว่ายังอยู่วะ โหใช้ First Aid แต่เลือดก็ยังไม่เต็มนะครับแสดงว่า First Aid นี่มีประสิทธิภาพนิดเดียว นะแต่ถ้าเกิดเป็น Employee เนี่ยเขาก็จะไปนานเลย คุณ เสียง เฮ้ยนี่เรากลับมาอยู่ในนี่นี่หว่า Subway ใช่ไหม นี่มีสองนะครับเราจัดการตัวนั้นก่อนดีกว่า สงสารเอลลีนวะ รู้สึก จากที่ไปสืบหาข้อมูลมาคือโดน ใครนะไอ้พวก The Order นะครับจากภาค3เนี่ยกระทืบเอา ติดมุมติดมุมก็เสร็จดิ จะไปไหนฮะ อุ้ยเฉีย เฮ้ย มีอะไรอยู่ในผนังเรียบ รู้สึกจะเป็นปิงนะ เดินขึ้นได้ปะ ต่อให้วิ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไปครับ ไม่อยากวิ่งเลยสงสารเอลลีนมาก นี่รู้สึกเราจะมาครึ่งหลังจริงๆแล้วนะครับจะไม่มี การไปเจอศพแล้วนะครับแต่ศพต่อไปที่จะเจอคือเอลลีน ถ้าเกิดเราเล่นทำให้เอลีนตายนะครับ มา คำสั่งเวทอยู่ตรงไหนวะแบบให้เอลีนหยุดรอแบบเอสลี่ South Ashfield มืด แต่ภาคนี้แปลกนะครับเพราะปกติ Silent Hill เนี่ยมันจะต้องมี ไฟฉายใช่ไหม แต่ภาคนี้มันไม่มี มันแปลกตรงนี้นะครับ ทำไมดนตรีต้องเล้าหรือเช่นนั้นครับห้องน้ำหญิงครับ เฮ้ยเสียง อะไรโอ้โห บรรดาปิงทะเล กระทืบครับ เป็นเด็กสเปซกันทีเดียว เล็กใหญ่ไม่ต้องห่วงครับกระทืบได้หมด ตรงนี้มีรูนะครับกลับบ้านได้ ผมก็ยังไม่รู้จะกลับไปทำอะไร โอ้ยยังไม่ต้องมั้งไป ห้องนี้กูเข้ามาทำไมวะเนี่ย ไปครับทางนี้มา ห้องข้างครับ มีอะไรเปล่าเอ่ย เฮ้ย เฮลดิ้งเฮลดิ้ง จะให้เอลินกินเฮลดิ้งได้เปล่า เราไม่รู้เลยเนี่ย เอลินไม่รู้มีเลือดเท่าไหร่ด้วยเนี่ย บอกไม่ถูกเลยครับ เลิกสงสารเอลินแล้วกูวิ่งเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไร อ๋อทำไมตรงนี้บล็อกวะ คราวที่แล้วยังไม่บล็อกเลย เฮ้ยมีเส้นผมด้วยเนี่ย ผมแม่งหลอนนะครับอย่างนี้เส้นผมนี่หลอนมาก ถ้าเป็นพวกผีญี่ปุ่นนี่แม่งจะโคตรหลอนเลย ยืนจ้องเลย เฮ้ยอะไร เอ้า อ๋อศพชื่ออะไรนะซินเทียปะ part แรกนะครับ มาตายตรงนี้ เอ้าเอลินอ๋อหยุดถอยไปตั้งไกลกูก็นึกว่าหาย เฮ้ยลุกได้ไม่ใช่แหละ monster ดิอย่างงี้ monster ใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันไม่น่าใช่ monster ธรรมดาอู้ใหญ่ครับใหญ่นี่ <laughs> ผมใหญ่เอ้ยจูออชัดๆไอเฮนรี่อย่าเข้าไปหาเอา เกิดอะไรขึ้น หลุดได้ไงวะ ช่างแม่งตกใจเลยครับหลุดเฮนรี่จะเข้าไปหาทำไม โอ้ถ้ารู้ออกมาได้ เฮนรี่ถอยเลยโอ้ชิต เดี๋ยวเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ยืนได้ด้วย คือผมร่วงขนาดนี้ผมแนะนำให้ใช้ซันซิลนะ <laughs> เดี๋ยวต้องสู้เฮ้ยลอยได้ด้วย เฮ้ย เอลี่ลบ โอ้แม่งพระเอกจริงๆครับตัวขวางเขา เลือดไปหมดแล้วเลือดกู ฟาดหัวแบะลุมมัน นั่นเลยครับ combo set ไอตัวนี้มันไม่ตายด้วยนะครับ เฮ้ย มันจะใช้ผมทำอะไร จะตายได้ยังวะ ไม่จริงไอ้มีคาด้วย จูออนไงอ๋ออีกแล้ว เฮ้ยถ้าเอลินไม่ช่วยนี่มันคงดึงนานเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งก่อนดีกว่า โอ้เอลินก็ เฮ้ยชิบหายต้องใช้เหรียญนี่ว่ะ กำ ต้องกลับด้วย แล้วเดี๋ยวเราต้องเอา Holy Candle ด้วยมันจะคานไปไหนวะ ฮะจะคานไปไหน จะคานไปไหนรู้แล้วจะคานไปไหน จะคานมาหากูนี่เองคาไม่ กลับไปก่อนกลับไปก่อนต้องใช้เหรียญนะครับ เดี๋ยวนะ มองข้างหน้าดิเฮลลี่ เจอแล้ว ไม่มีสองตัวด้วย อะไรอะฮะ ทำท่าเหมือนลิง ไม่ต้องกระโดดครับ เฮ้ยเพีย ดีนะที่ผมไม่เลือกที่จะใช้ปืนยิงเลยอะ เอ้าไม่ตายวะ อ๋อกระทืบนี่มีฤทธิ์แค่สลบอะ
Looks like South Ashfield Station.
นี่ดูเหมือนกับสถานีเซาท์แอคฟิลเลยนะ ก็ใช่นะสิรอน ก็ใช่นะสิ Holy Candle ไว้ทำแมวอะไรวะครับ เอาไว้ปักตอนที่ผีมันบินบินมาอะไรอย่างงี้ โอเคครับ มา นี่เราเอาเหรียญ เดี๋ยวค่อยใช้อะไรนะ Holy Candle เออ เจอแล้ววะ นาฬิกา นี่ครับ นี่อะไร 50 จดหมายสกปรก The letter แล้วก็มีกุญแจของเล่นด้วยออกมาทำอะไรวะ แม่ I give you this Mommy I give you this so please wake up soon อยากให้ตื่นขึ้นไวนะ นี่เป็น it inside my toy train มันอยู่ข้างใน รถไฟของเล่นของฉัน นี่ทำไมพูดถึงแม่ครับ จะเต็มแล้ว เพลียหัวใจ I found two mystery and powerful messages that seem to be very effective for after ghost victim the holy candle and the same medical not only are the อ๋อ มันไม่ใช่แค่สองอันนั้นนะที่ จะปราบพวกผี ผีเหยื่อนะ ผีเหยื่อก็คือผีที่ลอยได้นะผีอะไร In the other world they also seem to prevent them from invade of my room just like the candle near where they coming and this holy power is active นะครับ Same matter seem as level unholy energy where it won I starting gain some hope คือเหมือนกับจะบอกใบ้เรานะว่า Holy Candle มันทำอะไรได้ เสียงอยู่หน้าห้องนี่ ใช่ ดูก่อนครับ ดูก่อน ไม่มีอะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ย รู้สึกแย่จัง เฮ้ย นาฬิกาอุ้ยจอยสั่น ดูของก่อน อุ้ยจอยสั่นจอยสั่นใหญ่เลย รับรู้เลยครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น คัตเตอร์เก็บไปก่อน เราต้องเอาของจากออเดอร์มานะครับ ของจากออเดอร์เราเอาอันนี้มาในงานก่อนนะครับ แล้วก็เอานี่ไปด้วย อะไรเก็บเทียบ ปืนเก็บปืนกันเนาะ เก็บปืนไปเลยครับ ทำไมมันจอยสั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรวะ หายแล้วครับห้องนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว ที่ต่อไปกูจะเซฟนี่ลำบากเลยเนี่ย โอ้ยเพลียจัง โอเคครับ กลับลงมาหาเอลิน แต่ เห็นอย่างนี้แล้วสงสารเอลินไปมากกว่าเดิมอีกครับ เธอต้องยืนรอเราทั้งตอนที่เราไปอยู่ในห้อง แต่ห้องที่เราอยู่มันก็ไม่ได้ดูดีขึ้นแล้วอะ ไปครับไปออก นี่เนี่ยปักเลย ว่าไงจ๊ะ มาเอียงคอมองฟาดแม่ง คุณมี Holy Candle ไว้ทำไมวะเนี่ย ได้เวลานอนแล้วลูกเอ๋ยมันลุกอีก มาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ อยู่ไหนนะ อ่ะนี่ไง ใช่ไหมเอ๊ะหรือทางนี้วะ มีผมมาทางนี้ ช่างผมมันเฮ้ยเฮ้ย บอกงี้แสดงว่ามันกำลังใกล้เข้ามาใช่ไหมครับ ฟาดหัวแบะนี่มีขวานด้วยผมมีขวาน มีกลวยอยู่ดีๆด้วยวะเพิ่งเห็นโอเคครับ ไม่ยอมตายง่ายเลยอ้าวใช้ฝั่งนี้ไม่ได้ ใช้ฝั่งนี้ไม่ได้เหมือนกัน เอาไงวะ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกบอกไม่ต้องลุกไงเอ้ย หน้าอย่างผีเลยเนี่ย มีดีอย่างเดียวเลยมึง ขาว ขาวเส้นเลือดงี้ก็ไม่เอาเลยครับ กุลเพีย ฟาดถึงเพโฟนด้วยครับ รีบไปก่อนเถอะอุ้ยวิ่งชนก็เจ็บด้วยเหรอวะขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
Leg hurt.
เจ็บขา ทำไงดีวะ เจ็บขาด้วยเนี่ย เหมือน Holy เอ้ยไม่ใช่ไอเซน เหรียญนะครับจี้นั่นแหละ เหมือนก็จะมีประโยชน์ตรงอุ้ยสองตัว แม่โจ้ อุ้ยเยอะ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  ทำไงดีวะ เดินกลับแล้วกัน ถอยเร็วเอลินกลับกลับกลับ เยอะนะครับสู้ไม่ได้เอ้ยฝั่งนั้นมัน จะเข้าไปอ่ะ เข้าไปไงวะ อยู่ไหนวะ ผีนั่น เทียนกูก็หายด้วยอ้าวผีหาย มันสิ่งดีเนี่ย ใช้ได้ เข้าเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยยังอยู่เหรออยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ข้างนอกเอาแล้ว ช่างแม่ง อยู่ไป ว่าตรงนี้นี่ ค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยว Eileen จะ ว่านี่กูค่อยๆเดินเลยนะจะรีบวิ่งทำไมวะ ตรงนี้ให้เรามาทำอะไรนะ มันจะมีอยู่ อันนึงนะครับที่มีเนี่ย1818เนี่ยครับ กล่อง1818โอเค แล้วแค่เดินตามหากล่องนั้นนะครับ มาอยู่ฝั่งนั้น ไม่น่ายาก โอเคครับบาย ใช่ด้วย ข้างในคือ The Fitting Toy Coin มีเหรียญของเล่นอยู่ข้างใน อ๋อไปล้างที่ห้องได้ กลับห้องอีกอะไรครับ Eileen ทำกูตกใจหลายรอบนะ ไม่อยากกลับห้องเลยครับบอกตรง ไม่เอาผีนะ เพีย มันมีทางกลับห้องใช่ไหม แถวแถวเนี้ยรู้สึกมันน่าจะมีอยู่อุ๊ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ขึ้นก็ได้ครับ เจออย่างนี้กูขึ้นก็ได้ มาแล้ว ไม่อยากให้ Eileen ตายด้วยครับแล้วกูก็ไม่อยากตายด้วยครับ part นี้ดิแบง บูไม่ค่อยมีนะครับเน้น ไอ้นี่แหละ puzzle จะออกไงวะ เทียนไม่อยู่ มีแต่เส้นผม ดีครับดี ไปห้องน้ำหญิงนะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆตายยากกันจังเลยพวกมึงเนี่ย
This looks like the station closest to our apartment.
อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์เราเลยนะ กูรู้ครับ อ๋อต้องเข้าไปนี่หว่ามาขนของอะไรนี่โอ้เพียอ่ะ เราจะมาล้างเหรียญนะครับแล้วก็ part หน้าค่อยต่อแล้วกันเหนื่อยวะ ชีวจิตจริงๆ เลือดก็ไม่เพิ่มไม่รู้โอ้ นาฬิกาก็ส่งเสียงร้อง เซฟอยู่ใกล้นาฬิกา ฉันล้างเหรียญได้ล้างครับ จินคอยไหนดูหน่อย อ๋อ แล้วกูก็ต้องลงไปข้างล่างไปใส่ใช่ไหม8นี่น่าจะเป็น S ใช่ไหมอ๋อไอ้ พวกเด็กที่แม่งชอบไปนี่ แบบเติมอะไรเล่นๆนะครับนาฬิกาก็หมุนซะไวเลย เฮ้ยกูตกใจเสียงเซฟโอเคพันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ